ค่ะ ถ้าจะไม่ให้พูดเรื่องนี้คงไม่ได้จริงๆ เพราะว่าอะไร เพราะว่าผลิตภัณฑ์ของดร.สาโรชนะคะ ในส่วนคนที่สั่งซื้อสินค้ากับทางร้านนะคะ เราจะใส่แผ่นพับลักษณะนี้นะคะ เป็นแผ่นพับ ไม่ว่าจะหน้าตาผู้หญิงคนนี้หรือผู้หญิงคนอื่น <laughs> ก็จะใส่ให้ทุกกล่องนะ แต่ว่ามันมีข้อดีของมันก็คือ ในส่วนของแผ่นพับค่ะ ก็จะมีวิธีการใช้ จะอยู่หน้าหลังๆนะคะ อยู่หน้าหลังๆสุดเลย จะอยู่ตรงนี้ เขาก็จะบอกว่าเบื้องต้นแล้วต้องใช้ผลิตภัณฑ์ตัวไหนอะไรยังไงก่อน ก็จะมีตัวนี้อันแรกล้างหน้า แล้วก็สมุนไพรสกัด ถ้าใช้ชุดฝ้าก็มาที่ชุดฝ้าสีเขียวตรงนี้ ถ้าใช้ชุดสิวก็มาที่สีเขียวสีไข่ไข่ตรงนี้ ซึ่งจะมีบอกทุกกล่องนะคะ จะใส่ข้อมูลให้ทุกกล่องเลย เพื่อนๆที่ ที่ใช้อยู่แล้วก็สั่งซื้อกับทางร้านนะคะ ก็จะมีเอกสารคู่มือตรงนี้ นอกจากมีวิธีการใช้ แล้วก็จะมีสรรพคุณของสินค้าตัวอื่นๆ อีกหลายๆรายการที่อยู่ในไอเทมของดร.สาโรชให้ด้วยนะคะ